คลิปนี้ไอ้เมฆเป็นตัวร้าย ช่วงนี้ก็ฟิลปิดเทอมนางก็อยู่ไม่นิ่งชวนทำนู่นทำนี่อย่างวันเนี้ยจะชวนไปตกเบ็ดสะพานหลังบ้าน ก็บอกให้รอก่อนแม่กำลังนั่งอัดเสียงทำคลิปอยู่ไอ้ฟูก็มานั่งเฝ้าเชียว ให้ไปกับพ่อสองคนก็ไม่ไปอยากให้แม่ไปด้วย นั่งทำคลิปยังไม่ทันเสร็จนาก็เดินมาตัดกิ่งมะขามข้างบ้านแล้วก็ตะโกนมาดูหมาให้หน่อยกลัวหมากัด <laughs> ก็คนกลัวหมาเนาะเพราะไอ้เมฆเคยวิ่งใส่ทำท่าจะงาบเขาเขาก็เลยกลัว แล้วมันก็มายืนมองเขาแล้วกินหญ้าใกล้ๆเขาเขาก็กลัวใหญ่เลยทีเนี้ยไอ้หมอกก็เดินไข่แกว่งมากินหญ้ามันเขาอีก <laughs> บุรีไอ้หมอกดูไข่มันนี่น่าเอ็นดูอะสีชมพูด้วย ก่อนจะไปตกเบ็ดก็ต้องให้นาตัดกิ่งมะขามเสร็จพอมันก็ถือไม้ไว้รอเลยไข่เดือโดนอ้าวเขาตัดเสร็จแล้วมัวยืนเล่นกันนอกอยู่นั่นแหละจะไปไหมตกเบ็ดอะไหนเบ็ดอะเตรียมเลย เบ็ดก็ของพ่อมันนั่นแหละเชื่อไหมเบ็ดอันนี้ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยตกปลาได้สักตัว <laughs> แล้ววันนี้มันจะได้ปลาไหมเนี่ยสองคนพ่อลูกกับไอ้เมฆหมอกก็เดินล่อกันไปข้างบ้าน ส่วนกี้กับไอ้ฟูไม่เดินหรอก เอามอไซค์ไปเพราะกี้ต้องกลับมาทำกับข้าวมันเย็นแล้วไอ้ฟูก็ชอบเลยเองได้ขี่รถอะมาถึงยังไม่ทันจะได้จอดรถดีเลยไอ้ฟูรีบวิ่งไปหาไอ้แม่ไอ้หมองในป่ามะม่วง แป๊บเดียวกำลังจะเดินขึ้นสะพานไปดูกระฟิวตกปลาได้ยินเสียงไอ้ฟูร้องไอ้เมฆกับไอ้ฟูพ่อมันต้องเดินไปห้ามแล้วก็ได้ยินเสียงไอ้เมฆร้องไม่ใช่อะไรนะเสือเข่าพันคา ไม่รู้ไอ้ฟูไปทำอะไรให้มันมันงุดงิดกัดน้องได้อะแต่ก็ไม่เข้าหรอก พ่อมันก็ลากมาแล้วก็โดนไปคนละป้าบโทษฐาทะเลทลายไอ้ฟูก็วิ่งนำหน้าตั้งมาเลย บอกเลยว่าอย่าไปอย่าไป แล้วเขาตกเบ็ดกันอยู่ว่าตอนแรกก็เล่นอยู่ริมคลองอะเอ้าแล้วจะได้ปลาไหมเนี่ยไอ้เมฆไอ้ฟูก็ไอ้หมอกก็ยืนดูไอ้เมฆเล่นน้ำแต่ก็ไม่กล้าลงก็นอกตาขาว และไอ้หมอกเหมือนมันจะเป็นห่วงไอ้เมฆอะรีบวิ่งมารอรับ แล้วจังหวะไอ้เมฆว่ายน้ำข้ามของสงสัยเหนื่อยแหละก็ยังไม่ยอมขึ้น ตอนแรกคิดว่าไอ้หมอกจะไปยืนขวางไปยืนเห่า แต่มันพยายามมาปากงับหัวไอ้เมฆเหมือนพยายามช่วยดึงขึ้น งับอยู่หลายทีงับพิษงับถูกไอ้เมฆก็ยืนนิ่ง แล้วไอ้ตอนนี้แหละมันคงคิดว่าไอ้หมอกจะกัดมันนะเอ้ามันดันไปกัดไอ้หมอก แล้วเสียงกี้ก็แสบแก้วหูเลยจ้า
ไอ้เมฆ มันจะช่วยมึงนะ
ไอ้หมอกนี่หมอบเลยเหมือนงงอะกูจะช่วยมึงนะเมฆ ไม่รู้วันนี้ไอ้เมฆมันเป็นอะไรตอนมาก็งับหัวไอ้ฟู ไปเลยนะกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์เลยนะเมฆพามาตกปลามาห้ามหมากัดกัน แล้วพ่อมันก็แกล้งจะจับไอ้ฟูโยนน้ำมันรู้มันไม่ให้จับหรอก ตอนแรกก็ว่าจะกลับไปทำกับข้าวก่อนนะสุดท้ายก็ได้กลับพร้อมกัน ก็เกือบมืดแล้วก็จะได้กลับบ้านเพลินไปหน่อยไหนจะหมาทะเลาะกันไหนจะมัวดูคนตกปลาปลาก็ไม่ได้สักตัว ไล่ฟูมันก็รู้ด้วยนะ พอคว้ารถปุ๊บมันก็กระโดดขึ้นแหละ เขาวิ่งกลับกันมันก็ไม่ยอมวิ่งกับเขา ข้าวก็ยังไม่ได้หุงแล้วจะได้กินข้าวตอนไหนกันเนี่ยทั้งคนทั้งหมาเลย